มีการประกาศนะครับขึ้นดอกเบี้ยอีก 0.25% นะครับร้อยละ 0.25 ก็ จาก 2% อ่ะดอกเบี้ย 2% เป็น 2.25% นะครับผมไม่แน่ใจว่า มันจะดีไหมเอางี้ดีกว่านะผมไม่ค่อยเห็นด้วยแล้วกันกับการขึ้นดอกเบี้ยนะถ้าเราดูอย่างอินโดนีเซียนะครับเขาเตรียมตัวจะลดดอกซะด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าด้วยความที่อเมริกาเนี่ยยังขึ้นดอกอยู่ผมยังอ่านข่าวอยู่จำได้ไหม ก็เขาก็แค่ชะลอไปก่อนนะคงดอกเบี้ยไปก่อนนะ ของเราเนี่ย แค่คงดอกเบี้ยมันก็โอเคแล้วนะแต่ว่านี่ถึงขนาดขึ้นดอกเลยอ่ะมันค่อนข้างเหนื่อยนะครับหนึ่งคือเราเนี่ยไม่บริบทของเราเนี่ยไม่ได้เหมือนกับฝั่งอเมริกานะครับที่เขาเรียกว่าอะไรดี ฝั่งอเมริกาที่ เงินเฟ้อมันคือเป้าหมายหลักต้องแก้ให้ได้ข้าวของมันแพง ทุกวันนี้เนี่ย มันก็แพงแต่ว่ามันไม่ได้แพงแบบ เวอร์วังนะมันนิ่งแล้วคนก็ชินกับราคานี้แล้วมันก็ไม่ได้แนวโน้มจะขึ้นด้วยนะประกอบกับ การนำเข้าและการแข่งขันที่สูงมากขึ้นนะของฝั่ง ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการจีนเองลงมาเล่นตลาดไทยเนี่ยเละเทะไปหมดแล้วตอนนี้นะครับจริงๆคนไทยได้เปรียบนะคนไทยก็จะได้ของถูกนะครับของถูก บนการขาดทุนของคนอื่นนะของบริษัทใหญ่ๆนะไม่ต้องดูอะไรอื่นนะดูอย่างโลจิสติก นะ เคอรี่เนี่ยเร่งเอาโอ้โหขาดทุนเป็นพันๆล้านเลยนะหนักนะฮะเคอรี่นี่โอ้โหตั้งแต่เข้าตลาดนี่คือหุ้นเอาจริงๆนะพูดภาษาเพื่อนหุ้นแม่งร่วงชิบหายเลย <laughs> ร่วงมาแบบ 8-90% นะ 80% กว่าคือโหดนะฮะโหดมากเลยนะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันมาจาก price war นะเรื่องของการกีดกันการค้าด้วยนะฮะเจ้าของแพลตฟอร์มจะมาส่งเอง Shopee Lazada จะส่งเอง Kerry ที่ทำเดียวๆนะโลจิสติกอย่างเดียวเนี่ยมันก็เหนื่อยนะครับแล้วก็ เจ้าอื่นที่มาทำเนี่ยนะก็สมัยก่อนมีแค่เคอรี่มีอะไรอะมีไม่กี่เจ้าถูกไหมตอนนี้มีเพียบเลยนะฮะเพียบเลย <laughs> แฟดเองแต่ทุกเจ้าขาดทุนหมดนะแล้วใครเหมือนมาแข่งกันขาดทุนอะซัด spoil นะฮะ สมัยก่อนเนี่ยต่อชิ้นเนี่ยเราส่งสินค้ากันเนี่ยเคอรี่ก็จะคิดประมาณสัก 40-50 บาทนะครับช่วงโควิดเนี่ยก่อนโควิดคือเขามีกำไรมหาศาลเลยนะหลายคนบอกว่าพี่บิ๊กแล้วเขาอยู่ได้ไงเขาอยู่เป็น กำไรเป็นขาดทุนเป็นพันล้านเนี่ยอยู่ได้ไงก็ก่อนหน้านี้เขากำไรมาเยอะไงก็ยังได้อยู่นะครับแต่ว่าเขาก็ต้องรีบปรับเปลี่ยนแล้วนะครับทุกวันนี้ก็ลงมาเล่นราคาเละเทะเลยนะฮะก็ลดลงราคาลงมาแล้วตอนนี้เราส่งสินค้ากันเนี่ยต่อชิ้นเนี่ย20 กว่าบาทเองนะ คือลองแค่คิดภาพนะน้ำมันเนี่ย มัน ไม่คุ้มหรอกนะฮะแล้วก็โลจิสติกพวกนี้เนี่ยถ้าน้ำมันผันผวนนิดเดียวนะฮะคือน้ำมัน ขยับขึ้นนิดเดียวอยู่ดีโอเปกพลัสจะนู่นจะนี่นั่นนิดเดียวเท่านั้นนะคือเขาไปเล่นที่ขอบไง ขาดทุนทันทีนะครับคือมันขึ้นมาก็ขาดทุนกันแม้กระทั่งไปรษณีย์ไทยก็ขาดทุนกันมายาวนานอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ผู้บริโภคก็ได้ประโยชน์ไปแล้วกันนะครับแต่ให้พึงรู้ไว้ว่านี่มันไม่ใช่ฐานราคาปกติที่มันควรเป็นนะครับนะมันมีคนขาดทุนให้เสมอแล้วก็จนพวกเราชินกันไปหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเราโดน spoil จนราคาคุณภาพการส่งต้องดีราคาต้องถูกโน่นนี่นั่นนะฮะคือตลาดนี้โหดจริงๆนะครับแล้วก็แนวโน้มเนี่ยมันก็ส่งมาเรื่อยๆทุกๆตลาดเพราะฉะนั้นเนี่ย ประเทศไทยมันก็เลยจะเป็นแบบ2ไบโพล่านิดนึงนะฮะบางสินค้าเนี่ยมันก็จะดูถูกเวอร์นะรู้สึกไหมบางอย่างเนี่ย ถูกเวอร์ บางอย่างก็ทำไมมันแพงเวอร์จังวะ <laughs> ก็จะมาคือมันไม่มีความ balance ในชีวิตในบางเวลานะฮะบางตัวเนี่ยมันก็โคตรแพงนะบางตัวก็รู้สึกว่าอันนี้มันก็ ถูกไปนิดนึงจะเทียบกับค่าครองชีพตู <laughs> อันนึงก็อันนี้ก็แพงไปหน่อยนะฮะงั้นมันก็เลยเหมือนมัน เป็นจุดๆอะนะเป็นจุดๆแต่ภาพรวมของเราเนี่ยมันไม่ได้มีเงินเฟ้อขนาดนั้น นะพอเงินมันไม่ได้เฟ้อขนาดนั้นเนี่ย นั่นน่ะสินะประกอบกับคุณดูนะธุรกิจอาหารเนี่ยนะคุณดูอย่างตีน้อยนะดูอย่างหลายๆหลายๆธุรกิจนะลงมาห้ำหั่นราคาบุฟเฟ่ราคาแบบ โอ้200 199คือจะลงให้มันต่ำที่สุดติด cost นะคือเทรนด์มันเป็นแบบนี้นะฮะผู้บริโภคได้ประโยชน์นะฮะถ้ามันลงมาในทุกๆหมวดหมู่สินค้าเนี่ย เงินมันจะไปเฟ้อไงเพราะว่าของมันถูกนะฮะจริงๆเงินก็ยังไม่เฟ้อแหละนะของเราคนละเรื่องเลยเทียบกับอเมริกาแต่เราขึ้นดอก ไปเหมือนกับอเมริกาอันเนี้ย ผมก็ไม่แน่ใจนะครับก็ เขาเรียกว่าอะไรนะดร.ปิติเขาอาจจะมองเรื่องของ ความสามารถในการแข่งขันในการส่งออกไหมนะฮะเพราะว่าการขึ้นดอกเบี้ยตามเนี่ยรักษาตัวแกป ตัวอะไรนะตัวความห่างของไอ้ตัว ดอกเบี้ยระหว่างต่างชาติกับเราเนี่ยไว้เนี่ยเผื่อบางทีจะ เขาเรียกว่าอะไรดีเงินบาทจะได้ไม่อ่อนมากอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าถ้าพูดแบบนี้นะ ปีที่แล้วแกก็บอกว่ามันไม่มีผลนี่นะแต่ทำไมตอนนี้มันจะมามีผลแล้วล่ะนะตอนแรกแกก็บอกว่าอเมริกาจะขึ้นไปแล้วเราไม่ขึ้นอะไรเงี้ยซึ่ง ปีที่แล้วแก้ค่อนข้างดีนะถือว่าปีที่แล้วเนี่ยแบงก์ชาติแก้เงินเฟ้อของตัวเองเนี่ยค่อนข้างได้ดีนะครับแล้วก็ค่อยๆขึ้นนะไม่กระตกกระตากแล้วก็สุดท้ายเงินเฟ้อมันก็ลงมานะกำลังสวยเลยแต่ว่า ขึ้นอีกครั้งนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจละนะเพราะว่าตอนนี้เท่าที่ผมรู้สึกได้นะ indicator ส่วนตัวแล้วกันนะจากความรู้สึกที่เดินออกไปดูตามที่ต่างๆเนี่ยเศรษฐกิจมันไม่ดีนะ คือตอนนี้เราต้องห่วงเรื่องเศรษฐกิจมากกว่าเงินเฟ้อเงินมันไม่ได้เฟ้อขนาดนั้นนะฮะถ้าเราต้องห่วงเราห่วงเศรษฐกิจมากกว่านะตอนนี้เศรษฐกิจย่ำแย่อิบอายนะฮะคือไม่มีใครมาซื้อของ ไม่รู้เพื่อนๆเป็นไงครับทำธุรกิจแล้วมันดีไหมนะแต่ผมรู้สึกว่าภาพมัน แย่ไปหมดเลยนะจะขายของจะนู่นจะนี่จะนั่นเนี่ยมันไม่สะพัดเหมือนสมัยก่อนนะครับ มันก็อาจจะได้บางธุรกิจบางตัว แต่ว่าภาพรวมแล้วกันนะผมรู้สึกได้ว่ามันซบเซาหนักๆมากๆนะครับ แล้วก็ indicator หลายๆตัว ไม่ต้องโกหกกันนะ ตัวเลขไม่โกหกใคร มันติดลบนะ มันติดลบหลายๆตัวนะครับ5จาก6ตัวนะก็ติดลบไปเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้น ไม่รู้ว่ะนะ ไม่รู้ว่ะแอบเป็นห่วงนะว่าขึ้นแบบนี้เนี่ยแล้วพวกเราที่ทนโดนพิษโควิดมาสักพักหนึ่งแล้วนะก็แล้วก็เทรดก็ติดดอยกันอยู่นะแล้วธุรกิจเองก็ไม่ว่าจะดีมากมายนะฮะแล้วมันโดนขึ้นดอกเบี้ยแบบนี้นะหลายคนเนี่ยจะไม่มีปัญญาจ่ายเอานะฮะแล้วก็ NPL จะขึ้นหรือเปล่านะความสามารถในการจ่ายหนี้การผิดนัดชำระหนี้ มันจะพุ่งสูงขึ้นไหมนะฮะแล้วจะพุ่งสูงขึ้นเนี่ยมันจะมีผลดีกับประเทศไหมนะครับและนี่คือสิ่งที่น่าเป็นห่วงสุดท้ายมันเป็นโยงใยกับการเมืองรู้ไหม ทำไมอะครับเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยยังคงใช้ รัฐบาลรักษาการ ที่ก็จะไม่ทำอะไรแล้วนะจะตัดสินใจอะไรไม่ได้แล้วนะทุกๆอย่างมัน on hold ไว้หมดนะงบประมาณประเทศนะแล้วก็ทิศทางการเดินมันเละเทะไปหมดตอนนี้เศรษฐกิจมันแย่ไง มันก็ต้องแย่จนทุกคนแบบบอกว่าดูหุ้นก็รู้นะตกชิบหายนะแล้วก็บอกว่าเฮ้ย เอามาเหอะนะรัฐบาลเอามาสักอันหนึ่งนะคือใช่นะตอนนี้คือมันแย่มากนะแล้วตอนนี้ ประกอบกันเนี่ยขึ้นดอกเบี้ยไปอีกเนี่ยตอนนี้ไม่รู้ว่าพวกเราจะไหวกันอยู่หรือเปล่านะฮะก็เป็นกำลังใจเพื่อนๆนะฮะ ขึ้นดอกแบบนี้หนักนะมันมีผลกระทบยาวไปเลยนะฮะยาวไปเลยอาจจะมีผลกับส่งออกหน่อยที่มันเงินเขาจะไม่แข็งตัวมากแต่ไม่อ่อนตัวมากแต่ว่าก็ ผมไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่ไม่รู้สินะอันนี้ความเห็นส่วนตัวหมดเลยนะด้วยความเคารพ <laughs> ความเห็นส่วนตัวหมดเลย ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับกนง.ที่ประชุมเมื่อวานนะเรื่องของ 0.2% นะครับ